ไปจากฉันได้แล้ว เพลงนี้นะคะท่อนที่น่าสนใจก็คือไปจากฉันได้แล้ว ท่อนนี้นะคะคือแบบว่าโหนอารมณ์สุดๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นท่อนที่ยากมากๆเลย สังเกตดูคำว่าแล้วนะคะ เขาจะใช้เป็นโน้ตไถขึ้นไประหว่างเสียงเต็มขึ้นไปหาเสียง mix tone นะคะ mix tone ก็คือเสียงก้ำกึ่งระหว่างหลบกับเต็มนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูตันหยงก็จะมาสอนกันนะคะ โดยเราจะใช้คำว่ามาในการยืดเส้นเสียงขึ้นไปนะคะ เราจะร้องแบบนี้ก่อน มา มา พอเรายืดได้แล้วเราลองไถให้มันช้าลง มา แบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาลองดูตัวโน้ตของเขากัน มันคือโน้ตตัวนี้นะ มา มา คราวนี้พอร้องได้แล้วเราใส่คำว่าแล้วดูนะคะ แล้ว แล้ว โอเค พอมันเริ่ม smooth แล้วเราลองมาใส่กับประโยคเพลง ไปจากฉันได้แล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเทคนิคการร้องเพลงนี้ ถึงแม้ว่าเพลงนี้มันจะยากเนี่ย แต่ว่าครูตันหยงเชื่อว่าทุกคนถ้าพยายามแล้วก็ลองฝึกซ้อมก็ร้องได้แน่นอนเลยค่ะ เทคนิคเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าใครลองเอาไปปรับใช้แล้วก็เห็นผลนะคะ มาคอมเมนต์บอกครูตันหยงด้านล่างด้วยนะคะ ใครสนใจเรียนร้องเพลงกับครูตันหยงนะคะ คลิกลิงก์ที่หน้าไบโอได้เลย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย